ตะลุยตลาดทุนในวันนี้นะคะ คุณบัณฑิตประทุมตะค่ะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปพูดคุยกับผู้บริหารของหุ้น อี เอ หรือพลังงานบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ไปดูกันค่ะว่าแนวธุรกิจของพลังงานบริสุทธิ์นั้น ปีนี้จะเป็นยังไง ปีหน้าจะโดดเด่นไหม และธุรกิจของเขามีจุดเด่นยังไง ไปติดตามได้ในช่วงของตะลุยตลาดทุนค่ะ
ในช่วงตะลุยตลาดทุนวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาจับตากับกลุ่มพลังงานครับ อีกหนึ่งกลุ่มที่เป็นของกลุ่มพลังงานบริสุทธิ์ ซึ่งเขาจะทำของธุรกิจไบโอดีเซล รวมไปถึงธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าที่ใช้พลังงานสะอาดของแสงอาทิตย์ รวมไปถึงพลังงานลมที่น่าสนใจด้วยครับ พร้อมแล้วไปพูดคุยกับผู้บริหารบริษัทกันดีกว่าครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงทิศทางและก็แนวโน้มเกี่ยวกับพลังงาน รวมถึงภาพรวมของครึ่งปีที่ผ่านมากับทางด้านของคุณอมรทรัพย์ทวีกุล ซี เอฟ โอ จากบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณอมรสำหรับครึ่งปีที่ผ่านมาอย่างของทาง อี เอ หรือ Energy Absolute เองเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อปีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ดีนะครับเทียบกับปีที่ผ่านมาก็เราเติบโตขึ้นมานะครับ
ครับ
ในแง่ของกำไรสุทธิเนี่ย
อืม
ครึ่งปีของเราปีนี้เราทำได้อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านนะครับ
ครับ
ในขณะที่ปีก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบสาม ล้าน
อืม
นะครับ ก็เติบโตมาประมาณเกินเท่าตัวนะครับ
ครับ
ก็เหตุผลหลักๆก็คือปีนี้เราเริ่มมีกำไรจาก โรงไฟฟ้า แปด เมกะวัตต์ที่ลพบุรีเข้ามานะครับ
อืม
เลยทำให้เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งยังไม่มีโรงไฟฟ้าเข้ามาเนี่ย
ครับ
ทำให้ภาพรวมกำไรมันดูดีขึ้นครับผม
อืม กลับไปมองย้อนของทาง อี เอ เองดูเหมือนกับว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ดูเหมือนจะมีการเติบโตที่ค่อนข้างแบบจะต่อเนื่อง แล้วก็มีแบบการก้าวกระโดดด้วย จริงๆแล้วด้านนี้ทางด้านของคุณอมรเองมองยังไงบ้างครับสำหรับ อี เอ
คือจริงๆที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเอ่อเราเริ่มต้นเนี่ยเราอยู่ในธุรกิจไบโอดีเซลนะครับ
ครับ
ก็ธุรกิจนี้จริงๆก็เติบโตจริงๆในแง่ของภาพธุรกิจก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับ
รัฐบาลก็สนับสนุนมาตลอดนะครับ เริ่มจากการที่เป็นน้ำมันไบโอดีเซล บี สองก็ตอนนี้ปัจจุบันเป็น
อืม
บี ห้า แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าในปีหน้าเนี่ยน่าจะขยับไปที่
ครับ อืม
บี เจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพรวมตลาดเนี่ยมันเติบโตอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งบริษัทเราเองก็ได้รับอานิสงส์นะครับก็
อืม
ยอดขายอะไรทั้งหลายก็เติบโตตาม ปริมาณการใช้ของตลาดนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ย นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันเข้ามาช่วยทำให้ภาพของธุรกิจเนี่ยมันมีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญใน
ครับ
ผมคิดว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับบริษัทเมื่อเมื่อเทียบกับเทียบกันกับอดีตเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีอัตราการทำกำไรที่ค่อนข้างเติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะครับอย่างปีนี้เนี่ยถ้ามองภาพครึ่งปีก็เติบโตประมาณเท่าตัวนะครับ
อืม ครับ อืม
ปีหน้าเองเนี่ยเราก็จะเริ่มมีรายได้ของโรง เก้าสิบ เมกะวัตต์เข้ามา
ครับ
ผมว่าตรงนั้นก็จะยิ่งทำให้บริษัทมีอัตราการทำกำไรแล้วก็มีตัวเลขกำไรเนี่ยเติบโตสูงขึ้นยิ่งยิ่งกว่าปีนี้อีกพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงระยะเวลาจากนี้ไปผมว่า
อืม ครับ
สองถึงสาม ปีจากนี้ไปเนี่ยบริษัทจะอยู่ในช่วงที่มีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็น่าจะทำให้นักลงทุนเนี่ยได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับในแง่ของการลงทุนนะครับผม
อืม อืม ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงสิ้นปีอย่างของปีนี้เองตั้งเป้าประมาณการในเรื่องของรายได้ไว้สักเท่าไหร่ครับ
ครับ
มีการปรับลดปรับเพิ่มไหมครับสำหรับปีนี้
คือถ้าในแง่ของตัวเลขตัวเลขรายได้ที่เป็นบาทนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตัวเลขถ้าถ้าในแง่บาทเนี่ยอาจจะอาจจะใกล้เคียงหรือต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของตัวเลขกำไรเนี่ยจะดีกว่าปีที่แล้ว
ครับ อืม อืม อือฮึ
เหตุเป็นเพราะว่าเนื่องด้วยของราคาของไบโอดีเซลด้วยนะครับว่าปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยราคาไบโอดีเซลเนี่ยมีความแตกต่างกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ตัวธุรกิจของน้ำมันดีเซลเนี่ยเราเราก็ไม่ได้ไปให้ความสำคัญมากนักนะครับเพราะฉะนั้นยอดขายตรงนี้มันหายไปนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่า
อืม
margin บางคือมีแต่ตัวเลขรายได้กำไรไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อส่วนตรงนี้มันหายไปเลยทำให้อาจจะดูบอกภาพภาพรายได้เนี่ยดูลดลงนะฮะหรืออาจจะไม่ได้มีการเพิ่มเติมมากกว่าปีที่แล้วแต่ในแง่ของกำไรเนี่ยถ้าดูจากครึ่งปีจะเห็นได้ว่าเราเติบโตมาก็ประมาณ
ครับ เออ ครับ อืม ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
อืม ครับ ก็คือค่อนข้างชัดเจนว่ายังมีในส่วนของกำไรอยู่บ้าง ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย
ครับผม
ครับ เห็นทางด้านของภาครัฐเองอย่างกระทรวงพลังงานเองก็มาสนับสนุนเรื่องนี้ แล้วทาง อี เอ เองก็วางแผนไว้เยอะพอสมควร
ครับ
ทิศทางในอนาคตสำหรับภาพรวมของตลาดพลังงานทดแทนที่ อี เอ มองครับ มันจะยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมั่นคงต่อไปเรื่อยๆไหมครับ
คือถ้าผมมองในแง่เราพูดถึงในแง่ของปริมาณความต้องการแล้วกันนะครับผมเชื่อว่า
อืม
เอ อี ซี กำลังจะมานะครับแล้วก็เศรษฐกิจประเทศเราก็ทางรัฐบาลเองก็พยายามผลักดันให้มันเติบโตนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะไปสะท้อนที่ความต้องการของพลังงานไฟฟ้านะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประเทศไทยยังใช้ยังผลิตไฟเนี่ย
อืม
จากพวกก๊าซธรรมชาติถ่านหินนะครับแล้วก็ซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่ง
ครับ
ในแง่ของความมั่นคงนะครับผมเชื่อว่า
อืม
เราคงต้องรองรับในอนาคตเพราะว่า
ครับ
ก๊าซธรรมชาติหรือถ่านหินเองเนี่ยมันก็คงมีวันหมดนะครับ
อืม
ในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านเองมันก็จะมีปัญหาอย่างที่ประสบในปีนี้นะครับจะมีช่วงที่ว่าทางเขามีหยุดซ่อมบำรุงอะไรก็จะกระทบกับประเทศเรานะซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันมันก็เป็นปัจจัยที่กระทบความเชื่อมั่นนะครับ
อืม ครับ อืม
งั้นผมเชื่อว่าโดยภาพมันชัดเจนแหละฮะว่ารัฐบาลคงพยายามผลักดันที่จะให้เราเนี่ยพึ่งพิงตัวเองมากขึ้น
ครับ
นะครับการที่เราจะพึ่งพิงตัวเองได้มากขึ้นก็คือส่วนหนึ่งก็คือเราเราคงไปให้ความสำคัญกับในส่วนของโรงไฟฟ้าที่มาจากพลังงานทดแทนอันนี้มันไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้พูดเฉพาะแสงอาทิตย์หรือลมนะครับจริงๆมันมันมีในส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นแบบพวกไบโอแก๊สไบโอแมส
อืม ครับ อืม
อ่าเหล่านี้ฮะก็ผมเชื่อว่าถ้ารัฐให้ความให้การสนับสนุนชัดเจนนะครับแล้วก็ผลักดันต่อเนื่องเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยก็ยังเป็นประเทศที่มีศักยภาพนะครับ
อืม
อย่างแสงอาทิตย์เองเนี่ยผมเชื่อว่าเรายังมีศักยภาพอีกพอสมควรนะครับ
ครับ
เพราะผมเชื่อว่าประเทศไทยยังมีพื้นที่ที่ ไม่ได้เกิดประโยชน์ในแง่ของเกษตรกรรมเนี่ยอีกเยอะนะครับ
อืม อืม
ซึ่งเมื่อเมื่อความเจริญตรงนี้เข้าไปผมเชื่อว่ามันเป็นการไปเพิ่ม เรียกอะไรไปเพิ่มเวลให้กับเจ้าของที่ดินบริเวณนั้นนะครับซึ่งแน่นอนโดยภาพรวมผมเชื่อว่าชาวบ้านแถวนั้นก็จะได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
ทั้งในแง่ของราคาที่ดินที่มันสูงขึ้นแล้วก็ความเจริญที่มันเข้าไปนะครับในส่วนของพลังงานลมเนี่ยก็ต้องต้องยอมรับนิดนึงว่าประเทศไทยอาจจะมีมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับเนื่องจากว่า
อืม ครับ
พื้นที่ที่ลมดีๆเนี่ยส่วนใหญ่
อืม
จะไปอยู่ในเขตป่าสงวนหรือเขตอนุรักษ์นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราคงไม่ได้เข้าไปแตะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม ครับ
วันนี้เราพยายามจะดูในพื้นที่ที่ไม่ได้กระทบกับพื้นที่เหล่านี้นะครับซึ่งมันก็เลยทำให้มันมีข้อจำกัดก็คือว่าโอเค จำนวนพื้นที่ที่สามารถจะขึ้นโครงการได้เนี่ยมันก็มีอยู่จำกัดนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็เชื่อว่าเราก็ไปไปไปเราอาจจะหมุนไปทางอื่นนะครับ
อืม
ทั้งอย่างที่ผมบอกแสงอาทิตย์ก็ยังมี ยังมียังมีศักยภาพเหลืออยู่นะครับไบโอแก๊สไบโอแมสอะไรเหล่านี้อนาคตเราอาจจะเริ่มเริ่มเข้าไปมากขึ้นนะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนนี้ก่อนว่า
อืม อืม
ด้วยโครงการที่เรามีเนี่ยแล้วก็
ครับ
เราอยากจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรามีตรงนี้แล้วทำให้มัน
อืม
เรียกว่าให้เกิดความเชื่อมั่นกับผู้ถือหุ้นแล้วก็นักลงทุนก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราเรามัวแต่จะไปวิ่งหาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยในขณะที่สิ่งที่เรามีเนี่ยเราเราไม่สามารถ
ครับ อืม ครับ
deliver ได้นะฮะ
อืม
มันมันก็ทำให้ภาพบริษัทดูไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเราคงแสวงหาอยู่นะครับไม่ได้บอกว่าเราปิดตัวเองแต่ว่าเราคงต้องปรับโหมดตัวเองนิดนึงนะครับว่าเรามีสิ่งที่ต้องต้องให้ความสำคัญมันพอสมควรแล้ววันนี้
ครับ อืม อืม
เรามามาดูตรงนี้นะฮะอาจจะปรับน้ำหนักการให้ความสำคัญนิดนึงนะครับผม
ครับ ราย รายได้ต่างๆที่มีการลงทุนไปเยอะๆอย่างนี้จะมีการทยอยรับรู้รายได้ในช่วงเร็วๆนี้บ้างไหมครับสำหรับปีนี้เองมีบ้างไหมครับ
ปีนี้เนี่ยเราเราเราได้รับเราเริ่มทยอยรับรู้รายได้ในส่วนของโรงไฟฟ้าแปดเมกะวัตต์ที่ลพบุรีนะครับในส่วนของปีหน้าเนี่ยเราก็จะเริ่มทยอยรับรู้รายได้ของตัวเก้าสิบเมกะวัตต์ที่นครสวรรค์
ครับ อืม อืม
นะครับมันก็จะก็จะอย่างนี้ฮะเราใช้เวลาลงทุนประมาณสักหนึ่งปีก่อนหน้าเพราะฉะนั้นปีถัดไปเนี่ยก็จะเริ่มทยอยรับรู้รายได้แล้วนะครับในปีถัดไปอีกก็จะเริ่มมีของในส่วนของลำปางเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ก็ถ้าให้เห็นภาพก็คือทุกๆปีเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มจากนี้ไปนะครับก็จะมีเก้าสิบเมกะวัตต์เนี่ยเข้ามาปีละหนึ่งโครงการ
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผ่านไปอีกสามปีครบทั้งสามโครงการแล้วเนี่ย บริษัทก็น่าจะแข็งแรงจาก
อืม
ถ้าเทียบถ้ามองภาพวันนี้นะครับกับอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าบริษัทน่าจะแข็งแรง
ครับ
กว่านะวันนี้เนี่ยอีกค่อนข้างเยอะนะครับผม
อืม อืม สำหรับระยะยาวเองถ้านักลงทุนสนใจที่จะอยู่กับทาง อี เอ อย่างเงี้ยครับ ในเรื่องของ Dividend เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทาง อี เอ เอง
คือ ก็ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอย่างที่เรียนก่อนหน้านี้ว่าในในภาพของบริษัทเนี่ยจากนี้ไปสัก
อืม
สี่ห้า ปีเนี่ย
ครับ
เรามีเรียกว่ามีโครงการที่ต้องลงทุนเนี่ยอีก
อืม
ค่อนข้างเยอะนะครับก็คือมีทั้ง โรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ เก้าสิบ เมกะวัตต์นะครับถ้าไม่นับที่นครสวรรค์วันนี้นะครับเราก็เหลือที่ลำปางกับพิษณุโลกนะครับ
อืม ครับ
ในส่วนของพลังงานลมเนี่ยเรามีสามโครงการที่ทางภาคใต้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกห้าโครงการ อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
ตรงนี้เบ็ดเสร็จรวมกันเนี่ยประมาณสักสิบโครงการเนี่ยมันใช้เม็ดเงินค่อนข้างเยอะนะหลายหมื่นล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่า
อืม
ในช่วงนี้เนี่ยบริษัทน่าอยู่ในสถานะของ ผมผมพูดชัดๆว่าเราน่าจะเป็น growth stock ละกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโดยโดยคุณลักษณะของ
ครับ
หุ้นที่เป็น growth stock เนี่ยแน่นอน
อืม
dividend จะค่อนข้างต่ำ
ครับ
นะครับแต่ว่าเราไปสะท้อนในส่วนของราคาหุ้นแทนนะครับว่า
อืม
ในแต่ละปีที่กำไรของบริษัทเติบโตมากขึ้นนะครับ
อืม
อี พี เอส ต่อหุ้นของเราก็สูงขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าถ้าภาวะตลาดยังยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ
ครับ
ในแต่ละปีของเราที่โครงการมันสามารถรับรู้รายได้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยกำไรต่อหุ้นของเราก็สูงขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะไปสะท้อนที่ราคาแทน
อืม ครับ อืม
นะครับมากกว่าที่จะมาสะท้อนที่แง่ของการจ่าย dividend เพราะฉะนั้นผมมองว่านักลงทุนที่เหมาะกับหุ้นของ
ครับ
อี เอ นะวันนี้นะครับ
อืม
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่มองในเรื่องของ dividend นะครับเราคงเราคงอาจจะมีความสามารถในการจ่ายค่อนข้างต่ำเพราะว่าเงินเนี่ยเราคงต้องเอาไปลงทุนในโครงการที่เรารออยู่ในอนาคตมากกว่า
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าหลังจากช่วงที่เรามีการลงทุนค่อนข้างสูงไปแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ย
อืม
เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสัดส่วนการจ่าย dividend ให้มันสูงขึ้นได้
ครับ
นะครับหลังจากที่โครงการการลงทุนเนี่ยมันเริ่มเบาลงนะครับก็คือเราคงมีการบริหารเงินนะครับว่า
อืม ครับ
ในแง่ความสำคัญเราคงต้องมองโปรเจกต์ก่อน
อืม
นะว่าโปรเจกต์ต้องต้องขึ้นให้ได้นะครับ
ครับ
แล้วพอมีกำไรเนี่ยเราก็มาดูว่าถ้ามันมีส่วนที่เหลือที่ไม่ต้องใช้เราคงจ่ายเป็น dividend ออกไปให้ผู้ถือหุ้นครับผม
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ใครที่สนใจเกี่ยวกับทางด้านของพลังงานสะอาด อย่างบริษัทพลังงานบริสุทธิ์เองนะครับ น่าจะได้เห็นทิศทางและก็แนวโน้มของทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ภาพรวมเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจที่ผ่านมาทั้งหมดนั่นเองครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านของคุณอมรทรัพย์ทวีกุลครับ ซี เอฟ โอ ของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ